สวัสดีครับ สวัสดีครับนุ๊กเกอร์ Channel ครับผม
มามามา
โจโลกลืม
เมื่อนี้เขาบอกว่าให้แต่งตัวเป็นกระเทยตำบักหุ่งแน่นะ
<laughs>
เบิ่งสภาพหนากูเลย
คุณแม่ขอร้อง
เจ๊ตัวปากได้ลูก
เกตบายก็ตรงนี้โจกับสิต่ำมาหุ้งครับ นี่ก็เป็นบ้านของน้องต้นครับผม วังสามหมอครับ ขายครับผม2 ล้านบ่ต้น
ใช่
ล้านห้า
ฮะ
1.5 ล้านถ้ารู้จักกันก็1.5
โอ้บ่
ล้าน
ไม่รู้อย่าเพิ่งโฆษณา ไม่รู้ราคาเลย
คุณแม่คะเอาเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ
จ้าลูก
เฮ้ย
<laughs>
มีปูบะค่ะปูบะระ
มึงมีบ่ตา
<laughs>
สั่งอย่างเดียว
ขายหรือบ่ขายคะ
มีบ่ตานี่มีทำใดนี่
เจ๊คือปากหมาแท้
จะซื้อ
เอา
ไปซื้อร้านอื่นไป
ร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้ว
ตำบักพริกแล้ว
เข้าตากูเด้อ
ไป
แย่งถือแง่ดังกันมาเนี่ย
โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
โอ้ยน้ำเอียงนี่เปียกเลยตากล้องครับผม
เอาน้ำหยัง
ไปเปียกต้องมาห้องพ่อของหยัง
ผู้ใดโอ้
พี่น้อง
จะได้ขายอะไร
จะ โอ้ย
ไม่แล้วมันไม่หลุดเหรอไม่ติ
ไม่ พี่น้องจะแม่นแม่นครับผมนั่งถ่ายคลิปเต็มหน้าผมเลย
มันต้องเฮ็ดต้นมันต้องเฮ็ด
แบบโอ้โห แบบ มันไม่แม่นแล้วดิ
มันต้องเฮ็ดหรอก มันไม่อยู่ไหม
มันแม่นขนาดนี้เลยเหรอ
เอาออกมันก็หันหัวทางไม่แหม
โอ้เต็มหน้าเลยครับ
น้ำแตกค่ะน้ำแตก
หันออกหันออก
ล็อกแล้วเขาพันเงินมาแล้ว
โอ้โห
เอาโน้ตบุ๊กไปเสร็จ
รอบนี้ไม่หลุดรอบนี้ไม่หลุด
บัว บัวมันแม่นอีหลีนั่งถ่ายคลิปอยู่ซื่อนี่เต็มหน้าเลยเบิ่งเหรอ เรียกว่าอย่างโอ้ย
เป็นไงคะ
แม่งเอ้ยกูก็ตื่นแล้ว
โอ้ย
ฝนยังก็จะตกแบบนี้กูก็ว่าอยู่
เต็มหน้า
โอ้กูก็ตื่นเบิดเลยคารุ่นมึง กูก็เงิน
ปื้อซื้อหอดปลาแดกมา
ไอ้ความรู้สึกฝากกูก็มาเล่นออกไว้เนาะเอาเลยกล่องไปนั่งเลยเมื่อกี้
ตุ้มนี่ค่าจะท่วงเว้ย
ทั้งอยากได้คลิปทั้งอยากได้คลิปทั้งอยากโน้ตบุ๊กเปียกกระบอง
โน้ตบุ๊ก
กูก็ลืมเบิ่งกูแล้วเขากวนกู
เจ๊ค่ะอย่าลอยใส่ผงชูรสเด้อค่ะเจ๊
ตำนกเกิดตำให้มันแตกเข้า
โอ้ยหามเอ้ยมือเนี่ยเป็นมือยังของกูเนี่ย
มือช่วยกูอีหลีเนาะ
แน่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  มือที่รอแบบเป็น2 ชั่วโมงทุกอย่างก็ต้องรอแห่นมันบ่ดี
รอตลอดชีวิตไปธนาคารกูเลยรอแม่นเนี่ย
ปื้อหนาบักโจก็หนาบักงูคนละสีเลยว่ะ
นี่ โจมันก็รอเนาะ
จะมากูดิพาเรียนอ้อม
หนาร้อยแล้วเขียน
พาเรียนอ้อมสามหมอ
อันท่ากันแดดผู้ใดนี่โฆษณาอยู่
กันแดดสีซันของตาลน้อยค่ะกระปุกละ
จะไปหาใส่นะครับเด้อ
290 บาทตบปากค่ะ
จะไปหาใส่มันตู้นี่มันตัวขายซื้อ
เมื่อบาป
จะมาหาบ่บ่าบ่อีหลีนั่นแหละ หนีเด้อ
แคนเซิลยกว่าไม่ต้องตาม
หนีเด้อหีมาไก่กูเข้า
จะว่าได้เฮียเฮียมาอีก
นี่อย่ามาไก่ไปไก่เลย
อยู่ล่างยานี่อยู่ล่างดากอยู่เงิน
เข้าหีทุกปอบอย่างนี้เด้อ
อยู่ยาเนี่ย
ตำบักหุ่งเลยสิบ่เสียบโอ้แม่นตำบักหุ่งตำบักถั่ว
บักทั่ว
เออมีเซอร์ไพรส์ดีเว้ย
โอ้มันหนาดอก
มันนั่งโขกหมวกสวยเนาะ
พอ
บอลกับแม่นโพดแม้แบบสีด
เออ
ถึงหน้ากูเป๊ะเลยแม่นั่งถ่ายคลิปจับกล้องเลยปวดเลย
บักต้น เลี้ยวระยำนะมึง
เปิดหน้ามันก็มาปิดกล้องไว้ก่อนเนี่ย
กูก็นึกว่ามันกวนที่แท้แมงกอกน้ำเปิดเอง
อืม
มันได้เปิดบ้าวทันแล้ว
บู๊มีไฟอยู่หางตาเหมือนมามีเลยป๊าป๊าพุ่น
ป๊าป๊าโอ้ย
ไปเอาซ่อนแน่ครับซ่อน
ป๊าป๊า
หาเมียกันนะมืออื่น
แม่ซ่อนซ่อนให้แน่ซ่อน
ป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊าทำไมหน้าเป๊ะจังเลยเนี่ย ป๊าป๊าทำไมไม่พูดด้วย
เตะปากเด้อเนี่ย
อ้าว ลอยไปเป็นเจตั้งเมื่อเหิงคะ กูอายุร้องพื้นกูเบิดเร็วๆว่ะ โบกว่าสัน
ถ้ามือเดียวเว้า3 เดือนนะ
โบกว่าสันลิปสติกกูฮักเลนฮักแล้วฮักอีกเขียนคิวพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้เป๊ะเด้อค่ะผัวฉัน
กูก็ จะเปลี่ยนเพจเนาะ
<laughs>
เบียร์มึงเนาะ
กูว่าอยู่คือลอยไปก็บักนุกดีๆว่ะ
ว้ายปลาอ้อยมุนเบิดน่ะ
เฮ็ดหยังจูด
ไปจวดต้องเขา
หาหยัง
ต้องไปบอกความอีกในไปจูดปลาอ้อยเขาเนี่ย
ไม่ อย่าว่าได้แจ้งกู กูว่าเล่นๆซื่อๆว่าปลาไว้กูคือใหม่บ่ร้องบักอย่างนั้น
กูจักบอกดิมาอีหลีแน่
แม่นอยู่
โอ้ยมีดตีนี่ค่ะ
ก็สิมีตัวนี่
อืม
บักต้นยังสิจูดเงี้ยจะขวางอยู่มื้อนี้
ต้นแมงจูดเฮียนหมดตัว
<laughs> ว้าว
โอ้เครื่องปรุงนี่คือแซ่บเด้อ
จะมันยากน้ำหน้า
อืม
นั่นน่ะ
ไอ้มีผงชูรสอยู่ปะนะน้ำตาลตัวนี้
น้ำตาล
น้ำตาลหรือเปล่า
น้ำตาล
น้ำตาลตัวเนี้ย
เอาผงชูรสบ่มี
มี นี่ดี
โอ้
ไม่เมนไม่เมน
โอ้เจ้าวาย
โห
ล่นปุ่น
เครื่อง บ่แม่นเครื่องซ้อนเครื่องปลุก ว่า
บ่ได้บ่ได้ น้ำตาลบอกเด้ ใส่ได้บ่ได้เพราะว่า อันนี้ก็สิเข้มอยู่นะ
บ่ปานใดแซ่บเออน่ะ
ผู้ใดนี่ ใจซ่าติ
บ่แม่น
บ่แมน
บ่ คือเพเวตาคือกันเด้อ
<laughs> ซื้อร้านว่าจังไหนคะ
โจอปีซาลอน
โปรโมชั่นเลยค่ะ
ซื้อโคกหนึ่งแถมหาโคก ซุ่มงามๆเด้
อาถ้าขี้ไล่เด้
โอ้ยโคกละ150พุ่นแหล้ว หนีไก่เลย
ถ้าผู้ชายมาซื้อเด้
หัวแถม
ถ้าฉันซื้อเด้
หืม
ถ้าชะนีเด้
บ่ขาย
นี่บอก
นี่เดี๋ยวกูเข้าหี
<laughs> ข้าวหีชะนี
โอ้ตนายเด้สู
นี่ว่าไก่กูเด้อ
<laughs>
เอา
เอาซิมเบิงค่ะซิมเบิง
เสียงไหน
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับ
มาวันนี้เฮา
โอ้
โอ้โหถาด
เขาก็บ่ได้เอามาเนาะ
โหถาด
ถาดบักไงว่ะ
ซื้อเขามานำเด้อ
โอ้ยกูศูนย์เด้
ใส่นั่นละ
นี่แม่น้ำกันนี่แหละ
สุดยอด เดี๋ยวอยู่ถุงนึงโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วครับ
นะ
มาครับบัดที่นี่ กินแบบเพียวๆแบบ บ่ต้องกินข้าวครับผม โจบอกไทยนะคลิปไทยนะโจก็บอกอยู่ ไทยกับไทยครับผม
มันบ่ทายเสียกูกุ้มไทยเลยมือเนี่ย
กินกับผู้หญิงไหม
อู้เปียก มึงทำอะไร
เนี่ย
<laughs> เปิดน้ำเตือนไหม
ครับประมงคนสีน้ำแต่กูเนาะ
ตอนฉีดน้ำเข้ากล้องมันเข้าไหม
โดนหน้าพี่เต็มๆเนี่ย
แล้ว
มืออยู่เนี่ย
พี่โจตัวน้ำไหมในกล้องติดไหม
ไม่ไอ้โจอยู่เนี่ย ตำแซ่บตัวละ
อากาศเนาะ
เหมือนร้านเขาเลยเนี่ยไปชิมดูต้น
เอาเลย
แซ่บก็ร้านอีก อันนี้คือไก่15 บาทมั้งครับ อันนี้
25
ช่วงถอดมา
ไปซื้อแล้วกินซื้อไก่เนาะ ได้หนังสือกันก็ไปมาแม่ ก็บ่น่าเว้าดอกกูสิกูดึงซื้อกินกับตับบักหุ่งเนาะ อันฟักไก่แหลกๆนะจ้าสิไปหมาปะนะเอ้า
ใครให้พูด
ผู้เฒ่าอยู่ตลาด
<laughs>
คน
กูดึงซื้อมากินกับตำบักหุ่งเนาะโค้งไก่ไหม มันใหญ่นั่นบ้านซื้อนะจ้าฟักแหลกๆเด้อเดี๋ยวไปหมาปะนะ เบิดอารมณ์เลยกู อาหารหมาเราแมงตำอาหารกูเนาะ
เดี๋ยวผู้หญิงเขาไปซื้อเขาอยู่ครับผม เดี๋ยวว่าอดไปแล้ว เอาต้นอร่อยนะไก่เนี่ย
เอาเลย
หรือว่าลดหุ่นอยู่
อืม
อันนี้เป็นคลิปแบบธรรมดาธรรมดาครับผมคันมีคนเบิ่งผมหลายอีกนี่ผมจะจัดเมนูเต็มๆกับโจ
ออมในโลกเสาติ
แม่นเดี๋ยวเสาสองตูมทางเข้าบ้าน
ยำตัวมึงยำได้ปูนล้วนๆ ก็ต้องไก่เน่าวะ
บ่
มันก็กินสิวะ
<laughs> เขาไม่ให้หมา
ปักแหลกๆเด้อเอาไปหมาปะดิ กูซื้อมากินกับตำหุง กูนายเลย
มันคือบ่มีดากฮะ
แซ่บ
ดากไหม
กินแล้ว
อืม
มันขี่มันนั่นดิ
อืม
กินแล้ว
มักดากดิ แซ่บแซ่บจงไว้ผู้หญิงกินน้ำ
ตั้งกินไม่ลดซุ่มนั่น
ไอ้ว่ามีบักแตงแบบว่า บักทั่วกันเยอะ
ตำแตงก็ใช้ได้เนาะ
อร่อย
อ๋อมันมีแตงก็อร่อยนะฮะ
อันนี้ถั่วอย่างเดียว
อืม
อืม อืมอืม
ฝากติดตามเด้อครับผม ผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วล่ะ
อืม อืม อืม
ดาวดาวเจ้ดาวดาวเจ้
เจ๊ตัวปากให้ลูก
<laughs>
ไอ้จะเป็นกระเทยเดี๋ยวไป มันนี่อาจจะบอกไปฟังเตะปากดังตับเลย
เธอมีเมีย
เอากระเทยก็เตะปากได้อ้ายวะดิ เป็นไดมึงลองกับกูบ่ มือนี้จำทาเป็นกระเทยนะมืออื่นเป็นทอมได้ป่ะเนี่ยมืออื่น นี่แต่งตัวแบบไปปะ
ตัวหวานๆเลยเราก็กระเทยเหมือนเดิมแหละ
เออ
นี่แหละครับคลิปบรรยากาศคร่าวๆครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ